คุณเคยนั่งเงียบๆตอนเย็นหลังจากวันที่ยาวนาน แล้วจู่ๆก็เกิดคำถามขึ้นในใจไหมว่า เรายังควรใส่ใจเรื่องความใกล้ชิดอยู่ไหม ถ้าคุณเคยคิดแบบนี้บอกได้เลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้คนจำนวนมากเมื่ออายุมากขึ้น ก็มักเริ่มตั้งคำถามว่าความใกล้ชิดยังสำคัญอยู่ไหม หรือมันเป็นแค่ความทรงจำในวัยหนุ่มสาว ความจริงคือเมื่อเราแก่ขึ้น ร่างกายของเราก็เปลี่ยนไป ฮอร์โมนเปลี่ยน พลังงานลดลง และบางทีก็มีแรงกดดันเงียบๆจากสังคม เหมือนมีเสียงบอกเราว่าอายุเท่านี้แล้วควรโฟกัสเรื่องอื่น แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินคือ ความใกล้ชิดไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง มันคือการเชื่อมโยง คือการสัมผัส คือการรู้สึกว่าตัวยังมีคุณค่ายังเป็นที่ต้องการ และยังสามารถรักและถูกรักได้อย่างลึกซึ้ง และใช่ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้หมดไปตามอายุ ตรงกันข้ามการรักษาความใกล้ชิดไว้ แม้จะเป็นแค่การนั่งใกล้กันเงียบๆ สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพกาย และแม้แต่ความคมชัดของสมอง เมื่อเราสัมผัสหรือกอดกับคนที่รัก สมองจะหลั่งสารอย่างออกซิโทซินและเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกดี ช่วยลดความเครียด ปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น และช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย โดยเฉพาะในวัยที่ความสงบและการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ ขอพูดตามตรง เซ็กส์ในวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ อาจไม่เหมือนตอนอายุ ยี่สิบ หรือ สามสิบ และนั่นก็ไม่เป็นไรเลย สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ปริมาณ แต่คือคุณภาพ คือเสียงหัวเราะที่แบ่งปัน คือสัมผัสเบาๆ คือความรู้สึกว่าเรายังถูกมองเห็น และมีค่าในสายตาคนที่ไว้ใจ ความใกล้ชิดแบบนั้น อาจลึกซึ้งกว่าตอนวัยหนุ่มสาวเสียอีก บางครั้งความลังเลไม่ได้มาจากตัวเรา แต่มาจากความกังวล เช่น แล้วถ้าแฟนไม่รู้สึกแบบเดียวกันล่ะ หรือแล้วถ้าเราทำไม่ได้เหมือนเดิมจะเป็นยังไง ความกังวลพวกนี้พบได้บ่อย แต่ไม่ควรเป็นเหตุให้เราไม่กล้าพูด เพราะความใกล้ชิดทางอารมณ์ มักเริ่มต้นจากการพูดคุยตรงๆ เมื่อเราแบ่งปันความรู้สึก ความต้องการ แม้แต่ความเปราะบางของตัวเอง เรากำลังเปิดประตูบานสำคัญ ซึ่งบางครั้งมีค่ามากกว่าการกระทำทางกายเสียอีก อย่าลืมว่า การมีเซ็กต่อเนื่องแม้เพียงเล็กน้อย สามารถช่วยให้สุขภาพดีขึ้นจริงๆ มันช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดความเสี่ยงของโรคบางชนิด และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย คล้ายกับการออกกำลังกายเบาๆ ทำให้ร่างกายตื่นตัว กล้ามเนื้อทำงาน และอารมณ์ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญมันช่วยย้ำเตือนเราว่า ร่างกายของเรายังสามารถมอบและรับความสุขได้ ไม่ว่าจะมีเทียนวันเกิดปักอยู่กี่เล่มก็ตาม แน่นอนว่าอายุมากขึ้นย่อมมีอุปสรรค อาจมีอาการแห้งเจ็บหรือความต้องการลดลง บางคนมีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานหรือความดันสูง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กำแพง เป็นแค่เนินเล็กๆบนถนน ทุกวันนี้มีทางเลือกมากมายทั้งวิธีธรรมชาติและทางการแพทย์ หมอที่เข้าใจเรื่องสุขภาพผู้สูงวัยสามารถให้คำแนะนำดีๆ ได้ และการพูดคุยอย่างเปิดใจกับคู่ชีวิต ก็มีพลังมหาศาลไม่แพ้กัน เมื่อเราหยุดกลัวที่จะพูด เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่คนเดียว และมีวิธีช่วยเหลือมากกว่าที่คิด ความใกล้ชิดก็ไม่จำเป็นต้องหมายถึงเซ็กส์เสมอไป การสัมผัส การกอด การจูบ การจับมือ หรือนอนข้างกันเงียบๆ ก็ล้วนเป็นการแสดงออกของความรักที่ลึกซึ้ง บางครั้งสิ่งเล็กๆเหล่านี้ กลับมีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ ถ้าคุณอยู่คนเดียว เคยแต่งงานแล้วหย่าหรือเป็นม่าย ไม่ได้แปลว่าความใกล้ชิดต้องหายไปจากชีวิต คนจำนวนมากพบรักใหม่ในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่ แปดสิบ และรักที่เกิดในช่วงนี้ มักจะลึกซึ้งอดทนและซาบซึ้งมากกว่าเดิม อย่าปิดใจอย่าคิดว่าสายเกินไป หัวใจคุณยังเต้นอยู่ จิตวิญญาณยังโหยหาความอบอุ่นและการเชื่อมโยง สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติ เป็นความเป็นมนุษย์ และไม่มีวันหมดอายุ ดังนั้นคำถามจริงๆอาจไม่ใช่ว่า เซ็กยังสำคัญอยู่ไหมในวัยนี้ แต่คำถามที่ดีกว่าคือ เรายังสมควรได้รับความสุขความรักและการเชื่อมโยงในชีวิตตอนนี้ไหม และคำตอบคือแน่นอนที่สุด บางครั้งเราใช้มุมมองต่อวัยชรา เหมือนเดินผ่านโถงยาวที่มีประตูปิดลงทีละบาน เรามักได้ยินคำว่าคุณแก่เกินไปแล้ว หรือสิ่งนี้ไม่เหมาะกับวัยคุณ แต่อยากให้คุณจำไว้ว่า ไม่ใช่ทุกประตูที่ต้องปิด โดยเฉพาะประตูที่ชื่อว่าความรัก ความรักที่แท้จริง ความสบายใจที่แท้จริง ไม่เคยมีขีดจำกัดเรื่องอายุ ความปรารถนาเช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ หรือการแสดงออกทางกายอย่างเดียว บางครั้งช่วงเวลาที่อ่อนโยนที่สุด กลับเกิดขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟังอย่างลึกซึ้ง สัมผัสอย่างตั้งใจ และอยู่กับใครสักคนด้วยใจจริง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ตั้งแต่หนุ่มสาว แต่คือสิ่งที่เราค่อยๆเข้าใจเมื่อใช้ชีวิตผ่านมานาน ขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบาโลนอายุ เจ็ดสิบสอง ปี หลังจากสามีของเธอเสียไป เธอคิดว่าบทนั้นของชีวิตได้จบลงแล้ว สิบปีต่อมาเธอทุ่มเทให้หลานๆ สวนครัวและสุขภาพของตัวเอง วันหนึ่งเธอได้เจอใครบางคนในคลาสไทเก๊กของชุมชน ตอนแรกก็แค่พูดคุยกันหลังคลาส เดินเล่นด้วยกันเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์นั้นก็เติบโต มีเสียงหัวเราะมีความห่วงใยและความนุ่มนวลเกิดขึ้นอีกครั้ง เธอบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องของการย้อนวัย แต่มันคือการค้นพบความสุขใหม่ เธอบอกอีกว่า ฉันเคยคิดว่าฉันไม่ต้องการความใกล้ชิดอีกแล้ว แต่ที่จริงฉันแค่เรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีมัน ไม่ใช่เพราะฉันอยากจะอยู่แบบนั้น มีผู้คนมากมายเหมือนบาโลน ที่เคยคิดว่าตัวเองผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้ว แต่จริงๆแล้วความปรารถนาที่จะมีคนอยู่ใกล้ ยังคงอยู่ในใจ แค่รอให้เราเปิดใจอีกครั้ง มาคุยกันเรื่องสิ่งที่อาจทำให้เรารู้สึกลังเลกันบ้าง หนึ่งในนั้นคือความละอายใจ หรือความอึดอัด เราเติบโตมาในยุคที่ไม่มีใครพูดเรื่องเซ็กส์ยิ่งกับผู้สูงวัยยิ่งไม่พูดถึงเลย แต่เพียงเพราะเราไม่เคยพูดถึงมัน ไม่ได้แปลว่าเราจะพูดถึงมันไม่ได้ในตอนนี้ ในความเป็นจริงการเปิดใจพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง ความต้องการหรือความสงสัย เป็นสิ่งที่ดีและเป็นธรรมชาติ อีกเรื่องที่เจอบ่อยคือ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ชายอาจเจอปัญหาเรื่องการแข็งตัว ผู้หญิงอาจรู้สึกแห้งหรือเจ็บ ความต้องการทางเพศอาจเปลี่ยนแปลง แต่ลองคิดดูว่า ถ้าคุณปวดเข่า คุณจะบอกตัวเองไหมว่า งั้นฉันจะไม่เดินอีกเลย แน่นอนว่าไม่ คุณจะหาวิธีดูแลปรับตัวและเดินต่อไป สุขภาพทางเพศก็เช่นกัน มันสมควรได้รับความใส่ใจเหมือนกัน ปัจจุบันมีตัวช่วยมากมาย ทั้งครีมหล่อลื่นสำหรับผิววัยผู้ใหญ่ อาหารเสริมที่ช่วยปรับฮอร์โมน หรือแค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ที่ช่วยให้พลังงานกลับมา ถ้าคุณรู้สึกสบายใจ การพูดคุยกับแพทย์ที่เข้าใจวัยของคุณ อาจช่วยเปิดทางเลือกใหม่ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไม่มีอะไรต้องอาย ในทางกลับกันนั่นคือพลังใจที่แท้จริง และยังมีอีกเรื่องที่หลายคู่เผชิญอยู่ คือความต้องการที่ไม่ตรงกัน บางคนยังรู้สึกต้องการความใกล้ชิด แต่คู่ของเขากลับรู้สึกเฉยๆ นั่นไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์มีปัญหา มันแค่แสดงว่ามีช่องว่างให้เราพูดคุย บางครั้งการกลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง เริ่มจากคำพูดที่อ่อนโยน จากการใช้เวลาร่วมกันแบบเงียบๆ หรือจากสัมผัสที่อบอุ่นเพียงเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟที่ลุกโชนเสมอไป บางครั้งเพียงแค่ไออุ่นเล็กๆของความรัก ก็เพียงพอแล้ว ความงดงามของความใกล้ชิดในวัยปลายชีวิต คือมันไม่ต้องรีบร้อน เราเรียนรู้ที่จะอดทน เราเผชิญผ่านความยากลำบาก และตอนนี้เรามีโอกาสที่จะซาบซึ้งกับแต่ละช่วงเวลาอย่างแท้จริง การจูบอาจมีความหมายมากกว่าที่เคย การสัมผัสอาจมีน้ำหนักของประสบการณ์ เต็มไปด้วยความไว้ใจและความรักที่สะสมมานาน แม้ว่าคุณจะอยู่กับคู่รักมาหลายสิบปี มันก็ไม่เคยสายที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆด้วยกัน อาจเป็นแค่เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเล็กน้อย อาจเป็นแค่การพูดคำว่า คุณต้องการอะไรให้รู้สึกถูกรัก คุณจะประหลาดใจกับพลังของคำถามนั้น มันเปิดประตูกลับสู่หัวใจอีกครั้ง และสำหรับคนที่ไม่มีคู่ ก็อย่าคิดว่าความใกล้ชิดได้หมดอายุลงแล้ว ความรักสามารถมาถึงได้ทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นความโรแมนติก หรือความผูกพันลึกซึ้งแบบเพื่อนแท้ โอกาสของการเชื่อมโยง ยังคงอยู่เสมอ หากเราเปิดใจให้มันเข้ามา ดังนั้นถ้ามีใครบอกคุณว่า วัยคุณแล้วไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องพวกนี้ คุณยิ้มได้เลย แล้วบอกว่า จริงๆ แล้วนี่แหละคือช่วงเวลาที่มันงดงามที่สุดในชีวิต เพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ลองใช้เวลาสักครู่ นั่งนิ่งๆ แล้วคิดตามคำนี้ เรายังมีลมหายใจยังมีหัวใจที่เต้นอยู่ ยังมีศักยภาพที่จะรักและถูกรัก แค่เพราะผมหงอก หรือเสียงกระดูกดังตอนลุก ไม่ได้หมายความว่าเราไม่คู่ควรกับความรัก ตรงกันข้าม ช่วงเวลานี้ของชีวิต อาจเป็นช่วงที่งดงามที่สุดของการเชื่อมโยงก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ฉันสังเกตจากคู่รักสูงวัยคือ ความใกล้ชิดไม่ใช่เรื่องของการแสดงอีกต่อไป แต่มันคือการอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความรักแบบรีบเร่งเหมือนตอนหนุ่มสาว แต่มันคือการแตะไหล่เบาๆขณะล้างจาน จับมือกันขณะเดินเล่น หรือแค่นั่งเงียบๆข้างใครสักคนที่เห็นเราอย่างแท้จริง นั่นแหละคือความใกล้ชิด และมันมีความหมายลึกซึ้งมาก แต่บางครั้งอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ร่างกายหรือคู่รัก แต่เป็นความรู้สึกของเราต่อตัวเอง เราอาจรู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่าง อาจเห็นร่างกายเปลี่ยนไปในกระจก หรือเห็นในสื่อว่าเราหมดความน่าดึงดูดไปแล้ว แต่ขอพูดจากใจว่า คุณค่าของคุณ ความงดงามของคุณ และความสามารถในการรักและถูกรัก ไม่ได้ลดลงตามอายุ ตรงกันข้ามมันลึกซึ้งขึ้น คุณมีประสบการณ์ชีวิต ผ่านพายุผ่านชัยชนะ สร้างครอบครัวเริ่มต้นใหม่ ความเข้มแข็งแบบนี้คือสิ่งที่น่าดึงดูด ความเข้าใจในชีวิตแบบนี้คือพลังที่มีเสน่ห์ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างเต็มที่ คนรอบตัวจะสัมผัสได้ถึงพลังนั้น มันทำให้เรากล้าเปิดใจ กล้ารับใครสักคนเข้ามาในชีวิต หรือแม้แต่เชื่อมโยงกับคู่รักเดิมในแบบใหม่อีกครั้ง บางทีมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใส่เสื้อที่ทำให้เรารู้สึกดี จุดเทียนตอนมื้อเย็นแค่เพราะอยากให้บรรยากาศพิเศษ หรือกอดคู่รักให้บ่อยขึ้น พูดว่าคิดถึงนะแม้แค่นั่งตรงข้ามกัน ท่าทางเล็กๆแบบนี้ เป็นสะพานเชื่อมใจ มันบอกกับหัวใจเราว่า ความรักยังมีที่ว่างให้เติบโตเสมอ และถ้าคุณรู้สึกห่างเหินกับคู่รัก อย่ารอให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ลองพูดคุยกัน ไม่ใช่แค่เรื่องกิจวัตรประจำวัน แต่พูดถึงความรู้สึกภายใน ลองถามว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างช่วงนี้ บางครั้งการสนทนาที่จริงใจ สามารถจุดประกายความอบอุ่นในหัวใจ มากกว่าที่คุณเคยคาดไว้เสียอีก แล้วสำหรับคนที่ไม่มีคู่ล่ะ ความใกล้ชิดจะหายไปเลยหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ คุณยังสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยการสัมผัส การเชื่อมโยงและความรัก อาจเป็นการกอดหลานๆ การเข้าคลาสเต้น การไปนวด หรือสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้ง การสัมผัสและความรัก ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ และทุกคนสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะมีสถานะความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม บางคนก็พบความสุข จากการกลับมารู้สึกถึงความเป็นตัวเอง แม้จะอยู่ลำพัง อาจเป็นการอ่านหนังสือโรแมนติก แต่งตัวให้ตัวเองรู้สึกดี หรือเรียนรู้ที่จะชื่นชมร่างกายตัวเอง ในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือส่วนหนึ่งของความรักในตัวเอง ที่ทั้งงดงามและเยียวยาใจ เมื่อเราเติมเต็มความรู้สึกของการเชื่อมโยง ไม่ว่าจะกับคนอื่นหรือกับตัวเอง เราจะรู้สึกมีชีวิตอย่างแท้จริง และนั่นแหละคือความหมายของการแก่ไปอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่การปฏิเสธปีเดือนที่ผ่านไป แต่คือการโอบกอดมันไว้ ด้วยหัวใจที่ยังเต็มเปี่ยม ดังนั้นหากคุณเคยสงสัยว่า ความใกล้ชิดยังสำคัญไหมในวัยนี้ ขอให้ตอนนี้คุณมีคำตอบในใจแล้วว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเสริม ไม่ใช่แค่สิ่งที่ดีถ้ามี แต่มันคือส่วนสำคัญที่เติมเต็มชีวิต มอบความสุข เยียวยาใจ และนำมาซึ่งความอิ่มเอม ไม่ใช่เพราะเราพยายามย้อนวัย แต่เพราะเราเข้าใจแล้วว่า อะไรคือสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริง คุณสมควรได้รับความรัก คุณสมควรได้รับความอบอุ่น คุณสมควรรู้สึกดีในร่างกายของตัวเอง และคุณสมควรมีความสัมพันธ์ ที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณรู้สึกเต็มเปี่ยม ไม่ใช่สักวันหนึ่ง ไม่ใช่เมื่อก่อน แต่คือตอนนี้เลย หากสิ่งที่เราได้พูดถึงในวันนี้ทำให้คุณรู้สึกสะท้อนใจหรืออบอุ่นใจ อยากให้คุณแบ่งปันเรื่องราวของคุณ คุณเคยมีประสบการณ์ความรักในช่วงวัยปลายไหม หรือคุณกำลังสงสัยแต่ยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน มาเปิดบทสนทนาไปด้วยกัน อย่างอบอุ่น โดยไม่มีการตัดสินใดๆ และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกดี อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องนี้ เรากำลังสร้างพื้นที่ที่ไม่มีใครแก่เกินไป สำหรับความสุข สำหรับการเติบโต และสำหรับความรัก นี่คือช่วงเวลาของคุณ ในการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เพราะคุณยังมีความรักอีกมากที่สามารถมอบให้โลก และยังมีอีกมากที่รอให้คุณรับไว้ด้วยใจที่เปิดกว้าง